คุณเคยเซ็งกับการที่มีนิสัยเสียที่แก้ไม่ได้ไหมครับ มีนิสัยที่ค้างคามานาน ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก การกินเยอะ การออกกำลังกาย การสูบบุหรี่ การทานแอลกอฮอล์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ผมมีเคล็ดลับอันหนึ่งนะครับ เป็นคาถาที่คุณจะสามารถเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนนิสัยเสียได้ นั่นคือคาถาคำว่า small change สม่ำเสมอ small change สม่ำเสมอ หมายความว่าอะไร อย่าเพิ่งตกใจที่เป็นภาษาอังกฤษ small change คือเปลี่ยนแปลงแบบเล็กๆ คุณเคยเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนแค่องศาแค่นิดเดียวเนี่ย มันไปอีกประเทศหนึ่งเลยนะ เช่นเดียวกับชีวิตคุณก็เหมือนกัน อะไรก็ตามที่คุณเปลี่ยนแค่นิดเดียว อย่าไปคิดถึงว่า โอ้โห ฉันจะต้องลดน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลให้ได้นะเว้ย คิดแล้วมันเหนื่อย แต่ว่าถ้าคุณแค่เปลี่ยนนิสัยข้อเดียว นิดเดียว คุณเคยเห็นไหมครับว่าแต่ก่อนเนี่ย ผมก็อาจจะดูน้ำหนักเกินบ้าง ผมเปลี่ยนสิ่งหนึ่ง คือผมเนี่ยเล่นแทมโพลีน ตื่นขึ้นมาเล่นแทมโพลีน สิบ นาที แค่ สิบ นาที ทุกเช้า ไม่มีเว้น แค่ สิบ นาทีเป็น small change มันเป็นเปลี่ยนนิดเดียวอะ สิบ นาทีในชีวิตของคนเรามันก็ไม่ได้เยอะมากใช่ไหม ตื่นขึ้นมาปุ๊บทำทันที แค่เนี้ยมันทำให้ผมน้ำหนักลดลงมาเยอะมาก แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เวลาเราเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย เรามันติดลมไง เราก็จะพยายามที่จะอยากทำอื่นอยู่ด้วย เช่น ยกน้ำหนัก อยากจะไม่ทานอาหารที่มันแย่ๆต่อเรา เพราะว่าเราอุตส่าห์ออกกำลังกายมาทุกวันแล้วด้วยเหนื่อยแล้วนะเว้ย เอ็นอีกสักหน่อยนึง อยากทานอาหารแย่ๆ อยากทานของทอดอะไรเงี้ย มันก็เริ่มกลายเป็นกระบวนการใหญ่ขึ้นมา ข้อนี้นะครับผมได้เรียนรู้จากหนังสือชื่อว่า The Power of Habit The Power of Habit หนังสือเล่มนี้ดีมาก ถึงได้รู้ว่า อ๋อ นี่แหละ เราจะเริ่มจะเปลี่ยนนิสัยของเรา พอเราเปลี่ยนนิสัยของเราเนี่ย นิสัยเล็กๆ พอเปลี่ยนเล็กๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเปลี่ยนเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น นิสัยเสียของเรามันก็จะเริ่มหายลง เราก็จะมีนิสัยดีเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วเราก็จะพยายามทำอย่างอื่นด้วย พอเปลี่ยนนิสัย พอเปลี่ยนร่างกายตัวเอง เราก็อยากจะแต่งตัวให้ดูดีขึ้น เราก็อยากจะมีนิสัยอื่นๆที่ดีๆตามมานะครับ นี่แหละ ข้อเดียวเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลย small change สม่ำเสมอ ทำทุกวัน ทุกวัน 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 พลังของการทำสิ่งเล็กๆ ดีๆ ทุกวัน ทุกวันเนี่ย คุณอย่าดูถูกมันเด็ดขาดนะครับ มันมีพลังมาก สุดท้ายนี้ขออวยพรนะครับ อย่าลืม small change สม่ำเสมอ สวัสดีครับ